สวยก่อน
สวัสดีครับวันนี้เราจะมากินหมูกระทะในสวนนะครับหมูกระทะทำเองนะครับไม่ต้องไปซื้อหาที่ไหนครับแค่ซื้อวัตถุดิบมาก็สามารถทำกินเองได้ที่บ้านนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ
สวยก่อน ไหนหมูไหนเนื้อวะเนี่ย
ทานหมูกระทะกันจ้า สุขีปีดาเป็นปี
เอาลูกอ่ะเออจะได้
แม่หก
แม่จะเอาหมา
เอาวันนี้เป็นไง
หมูกระทะจ้าอร่อยมากเลยยังไม่ได้กินเลยแต่อร่อยแน่
หมูกระทะในสวน
หมูกระทะในสวนครับ
มากินแบบมืดๆนะครับวันนี้
พูดไปเรื่อยๆ
เนื่องจากไฟเสียเนาะ ไฟเสียแต่ก็โอเคได้อยู่วันนี้เราก็มารีวิวการจุด
ตายแล้ว
เตาถ่านนะครับด้วย น้ำมันพืช
ยังเลยยังไม่ได้รีวิวเลยเนี่ยจุดก่อน
ดิฉันทำไปแล้วไฟมันก็จะลุกโชติช่วงชัชวาลเหมือนชีวิตแล้วก็เหมือนช่องของช่อง YouTube ของในเที่ยวกินโตก็จะ
ไม่ใช่ในเที่ยวกินโตกินเที่ยวในโต
กินเที่ยวในโต
กินเที่ยวนายโตก็จะ
เธอนี่พูดให้มันถูกสิ
โชคช่วยชัชวาล
แต่แล้วเธอลองชิมดูซิว่ามันจะอร่อยไหม
ทิ้งไปนะ
ไหนเธอชิมดูซิเธอชิมฉันดูหน่อยซิอร่อยไหม
แล้วเราจะสวดนะจ๊ะคุณผู้ชม
ทำหน้าอร่อยทำหน้าอร่อยให้ดูหน่อย
เอาวุ้นเส้นวันนี้นี่ไงอย่างนี้
คุณผู้ชมดูนะ
ค่ะ วุ้นเส้นจะเอาเหรอ
คุณผู้ชมดูนะคะ เราก็จะราด
ยังไม่มีใครกินเลยค่ะ
เธอจะจับใส่ปากหรือยังเนี่ยอะ
ผู้ชม ทานด้วยกันจ้า
น้ำจิ้มคุณแม่แอน
เนื้อดีเนื้ออร่อย กินไม่ตายถ้าใครทันค่ะ เลย
อร่อยที่สุดใช่ไหม
อร่อยสุดค่ะทานคู่กับผักนะคะ แข็งแรงมากค่ะ เอาอย่าง
อ๋อเอาแล้วสิจ๊ะ
คุณจ๋า
มันมืดมากเลยค่ะ
การปิ้งหมูเนี่ย มันจะอร่อยนะ คุณต้องพลิกไปพลิกมา
ไม่เผ็ดเหรอครับ
ไม่เผ็ดเพราะว่าพริกเราไม่ใช่พริกกะเหรี่ยง เป็นพริกที่เราปลูกเอง
อันนี้เป็นแขกรับเชิญนะครับ วันนี้ผม มีแขกรับเชิญมาที่ช่องกินเที่ยวนายโตนะครับ คนนี้เขา ดังมากนะครับ ใน สื่อหน้าหนังสือ
ในโลกของฉันเอง
หน้าหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับ
คดีอะไรจ๊ะ
ใช้หลอดไหมคะ
ไม่ต้องจ้า
มันอาจจะมืดๆหน่อยนะครับ เพราะว่าไฟไม่มี ไฟดับ ไม่ใช่ไฟดับสิ
เชื่อป่ะเชื่อป่ะว่ามันเห่าจะกิน มันเห่ามันขอกิน
เธอใช้มือเลยเหรอ
ใช้มือเลย
นี่คือออกช่องกินเที่ยวนายโตนี่คือทำไม่ถูกสุขลักษณะนะเนี่ย
บ้านๆเลย
เดี๋ยวไว้ไหนเขาโทรแล้วไปชวนน้าออสเข้ามามาไม่มาก็
น้ำซุปเราก็คือต้มเองล้วน
โอ้ยมืดจังเลยเนี่ย
ไปให้สว่าง
แต่อะไรก็คือตอนนี้ใช้ไฟจากอะไรดีล่ะ
ๆน้ำมันพืชเตาน้ำมันพืช
จากเตาแล้วกันไฟจากเตาแล้วกัน หมูกระทะวันนี้ก็มีอะไรไม่มากไม่มายนะก็มีผัก
มีผัก
มีอะไรอ่ะ มีหมู มีอะไรกันน้ำจิ้มพันท้ายนรสิงห์เหรอกวางตุ้ง
เอาค่ะน้ำ
อะไรประมาณเนี้ย
ทายอินทายอิน
โอ้โห กินแบบมืดๆนะครับ
กินแป๊บเดียวค่ะเพราะว่าอย่ายุงหามแล้ว
อ๋อใช่ไหมยุงเยอะใช่ไหม
ใช่ รีบกินรีบย่างรีบไป
เดี๋ยวไปจุดอีกอันหนึ่งต้นมีมะยมอ่ะ
มืดจังเลย
เป็นไงจ้าเป็นไงจ้า
มืดค่ะมืด
อืม
ต้นไม้ถ้ามีไฟมันก็คง
บรรยากาศใต้แสงเทียน
ขอต้มๆให้เขาหน่อยได้ปะ
ได้ได้ อันนี้เอาไหม
ไม่เอา มัน
หมูกระทะในสวนหน้าบ้านนะครับ วันนี้กินใต้แสงเทียน
ดินเนอร์ใต้แสง
เธอ
ดินเนอร์ใต้แสงเทียนจ้า
อร่อยไหม
รสชาติดีมาก
ทำเองดีกว่าไปซื้อใช่ไหม
ทำเองก็จะวุ่นวายเหมือนตายวันแรกนิดนึงแต่ว่าก็โอเค
แล้วรู้ตัวหรือยังว่าตาย
ยังเพราะว่าดิฉันเพิ่งวันแรก
อ๋อวันแรกนะครับ
ใช่
หมูกระทะก็มีแต่หมูสามชั้นนะกินแล้วอ้วนแน่นอนเลยเนี่ย
พยายามกินแล้วก็ออกกำลังกายกันด้วยนะคะคุณผู้ชม
อ้าวนี่คือพนักงานเหรอ ไม่ใช่ใช่ไหมคนพนักงานปิ้งย่างนะครับกำลังปิ้งย่างอยู่ หมูกระทะแบบว่าหมูกระทะนอกโต๊ะ แล้วเข้าไปกินในโต๊ะ
สองชั้น
สามชั้นใช่ไหม
ฮะ
น้ำอะไรรู้ป่ะตุ้ม ค่ะ ข้าวแล้วลืมกดข้าวไม่ได้
อ่ะแล้วหยิบเทียนมาป่ะ
อ้าว
ตายแล้ว วิ่งโอ๊ยไฟลวก
เดี๋ยวกดไปก่อนกดไปเลย
กดแล้วลูก
อ๋อกดค้างไว้ก่อนนะ
ต้องค้างด้วยเหรอ
ไม่ถือค้างไว้ไม่ต้องกดค้างกดแค่ทีเดียวพอ
เออ
กดไปนี่เลยนะ มองเห็นไหมน่ะ
เห็นลูก
เห็นหรือเปล่าไม่รู้
กดแล้วนะ
กดแล้วลูก
ผมก็นั่งกินเนี้ย อร่อยมากอร่อยมาก มากินด้วยกันครับมากินด้วยกัน
ปิดเทปไปแล้วนี่
ไม่ตัดต่อ โอเค
โอเคนะคุณผู้ชม กำลังเข้า ได้เข้าเข็มเคี้ยวเนื้ออย่างเมามัน ขอตัวไปทานอาหาร ใต้แสงเทียนก่อนวันนี้คือทานข้าวนอกบ้าน นะจ๊ะ เดี๋ยวไงก็มารีวิวความอร่อย ฝากติดตามกดไลค์ กดเพจกดไลค์กดติดตามช่องกินเที่ยวนายโต ไว้ด้วยนะจ๊ะ จุ๊บจุ๊บ ไปก่อนจ้า